ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆคนเนาะค่ะเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพิมพาโชคกับช่องคนเล่นเลขเนาะค่ะ ช่องคนเล่นเลขนี่ก็เป็นช่องน้องใหม่เนาะค่ะพี่น้องคะก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะเด้อค่ะเด้อ ค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาที่บ้านพ่อเซียนเงียบเนาะค่ะเนาะก็มาตามต่อตามแนวทางอะค่ะเพราะว่างวดที่แล้วของพ่อเพิ่นก็เข้ามาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเลขของพ่อเพิ่นก็น่าติดตามค่ะพี่น้องเข้ามาตลอดเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นเลขดับนะคะเลขเพราะว่าเป็นการสูตรคำนวณเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้แอดก็เลยมาตามต่อ งวดต่อให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้รับชมรับฟังกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ ค่ะก็เข้าไปรับชมรับฟังแนวทางดีๆเด็ดๆจากพ่อเซียนเงียบกันเลยค่ะ ตามแอดมาเลยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะพ่อค่ะ
เป็นยังไงคือว่าไปอักถึกอยู่ผู้เดียวก็เลขเดี๋ยวนี้เฮ้ยเป็น
เลือกอยู่ย่านบ่กล้าปล่อยเนาะ
โอ้ยคือว่า
ลักศูนย์
ปล่อยตัวมันถือออกมาให้ตั้ง FC เขาเนี่ย
ปล่อยมันหลายสูตรเนาะ
มันหลายส่วน
แปดสูตรเอามาร่วมกันมันก็โอ้ยเป็น10กว่าตัวคนเนาะวัน
มันสิหลายตัว บ่เออ คุณพ่อก็ไปจับไว้ได้นิดหน่อยตี
เลยบ่กล้าปล่อยตีเลขติดศูนย์ปล่อยไปแต่60เท่านั้นล่ะ
เออ ครับ แล้วแนวทางวันนี้แหละคุณพ่อไอ้ สิมีสิไอ้นั่นมาฝากทั้งพ่อแม่น้อง FC เราไป
มีแล้วก็สิ บ่คำนวณเลยเบิ่งดอกเขียนออกมาแล้วมันเฮ็ดมาแล้วเนาะเฮ็ดไว้แล้ว
เออ ครับคือเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้ว
เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วเฮ็ดเป็นตัวอย่างก็ได้ งวดที่ต่อกันมาเนี่ย
ครับ
นี่ล่ะ
เอาลองเบิ่งดูมันเป็นจังไดแน่ตัวเด็ดๆดีๆนี่
งวดที่ต่อกันมาเนาะ งวดก่อนมันก็มีจังซี่แหละนี่ เอาสูตรเดียวเอาสองสูตรบัดนี้บ่เอาหลายสูตร
อืม
งวดก่อนมันก็จังซี่นี่ นี่ สูตรนี้มาจังซี่
ครับ
สูตรสองก็มาจังซี่ นี่
เออ
ตัวนี้อย่างนี้นี่
เลขสี่ตัว
ที่ครูแต่ว่าเอา
ครับสูตรละสองตัว
สูตรเออมันหลายพวดแล้วมาจับ
อืม
มันก็หลายพวด บ่เอาสูตรนี้
เอา สองตัวนี้จับใส่กันมันก็แม่นแล้วตัวนี้ 07นี่
มันเถือกเลยดิเนี่ย
ห่วย
บาทนี้มีจังซี่บาทนี้งวดนี้
เอาลองเบิ่งดู
มีเจ็ด มีแปด นี่ล่ะ นี่ มีศูนย์มีหนึ่งใกล้เคียงกันเลย
อืมศูนย์กับมานํมันบ่ในสูตร
นี่เท่านี้ ติดศูนย์อีก
ครับ
มันสิออก70ก็ได้ดิ <laughs> คือ 3883
อืม ครับมาออกกลับกันทั้งสันบ่ อันนี้เลขหนึ่งเนาะนี่เนาะ
เลขหนึ่งเนี่ย
เลขหนึ่งเลขหนึ่ง
นี่แปดเนี่ย เดี๋ยวจะได้เบิ่งมัดที่จับคู่ให้ ธรรมดามันเป็นหลักสิบนี่ นี่งวดก้อนล่ะเป็นหลักสิบว่า06 07 16 17เนี่ย
อันนี้สูตรที่หนึ่งของคุณพ่อเนาะสูตรที่หนึ่ง
เออ
ครับสูตรที่หนึ่งได้7กับ8ครับ
อันนี้สูตร 7 กับ8 บ่มานำกัน
สูตรที่สอง 7กับ8นี่บ่มาน้ำกัน
คือ6กับ7บ่มานำกันมันมานำกันมันจิตประกบใส่ตัวพี่
ครับ โอ้
นี่
เอาสูตรที่หนึ่งมาประกบใส่กับสูตรที่สอง
เออ มันก็ได้จังซี่สิประกบให้เบิ่งวันนี่ สามารถเกียรก็คือเกียร0เกียร1กับ8 8 0 8 1เท่านี้ดิ
สี่คู่
แต่สี่คู่ตัวนี้บ่ให้หลายบัดนี่
ครับ
นี่งวดก้อนนี่ ประกบคู่ให้เบิ่งกันได้16 06
ครับ
07 117ตัวนี้
ครับ
นี่ งวดก่อน <laughs> ออกซ้ำ บ่หลายคู่ให้สี่คู่ คืองวด61คือกันให้สี่คู่เท่านี้ ให้บุญพระโศก <laughs> บ่หลายคู่ดิ
เดี๋ยวลองเบิ่งงวดนี้ให้คนน้ำให้คนมีโชคนี่มันสิเป็นจังได <laughs> แต่ว่าคืออยู่ดิ
ไอ้ตัวนี้ตัวอื่นบ่ สูตรอื่นบ่เกี่ยวเท่าวันนี้
ครับ ครับ เอาสูตรที่มัน
บางครั้งตัดออกซ้ำเกียรศูนย์
งวดมันหันมันหลายสูตรมันหลายตัวก็เลยตัดตัวมันถือออกว่าเถอะ
มันมีอยู่เฮ็ดไว้อยู่ มันไปห่วงเลขอันเลขวิ่ง8คนแล้วมันนี่
ตัวเลขวิ่งกับสูตรมันเคยแม่นเนาะแม่นบ่สูตรนั้นก็ได้
พวกเขาซ้ำมันนี่โอ้ยอุกอังเนี่ย แต่ว่าวิ่งล่าง1กับ0โอน1กับ7อยู่บางหัน
ครับ
วันนี้ซ้ำนี่จักสีวิ่งตัวไหนสีวิ่ง8กับ1ตัวนี้นี่
สิวิ่ง8 8 8กับ1บ่ครับ
มาล่างนี่
ตัวนี้มันเน้นล่างเน้นบนบ่คุณพ่อ
มันออกแต่ล่างดินี่
บ่สูตรนี้บ่
บ่มีบนป่ะ
โอ้
นี่ล่างไปได้นี่ล่างไปได้นี่ มันมีสูตร27คู่อยู่มาเบิ่งเลขที่ติดศูนย์ลงหันมี05 06 07ตัวนี้
ครับ
สามคู่ซ้ำว่าหัน เลขติดศูนย์ ไม่สูตร27คู่อยู่
ครับ
วันนี้ก็เลย เรียก สิส่วนอาจารย์อะไรมันหลายเนาะ
แม่นอยู่มันก็หลายอีนั่นล่ะ
บ่เกี่ยวกับอาจารย์อื่นเด้อ
ก็บ่ต้องไป
เอาแต่
เกี่ยวดอกกันเพิ่นสิดงเพิ่นสิดับมากก็วัด
บ่เกี่ยว
เอาสูตรคุณพ่อเน้นๆไปเลยครับ
บ่ดับตัวใดวะนี่ <laughs> เศร้าดับแล้วเด้อ
<laughs> ดับ
มันดับ50มันออก05มั้งหั่น แต่ว่าตัวเด่น07ติดอยู่ บ่ดับ
ดับแต่บังเอิญไปดับสื่อตัวออกเนาะโอ้ยบ่ต้องดับเลย
ไปตัด 50ออกซ้ำวะนี่ เรียกว่ากล้าดับตัวใดหรือเปล่านี่
เออ
มีสี่ตัวเท่านี้เด้อ
สี่ตัวเน้นเน้นสี่หาง
เดี๋ยวมักตัวนี้ดิ
ครับ
แน่ใจ
ตัวมักแม่นบ่พ่อ
เออมัก ตัวร่องขึ้นนี่ ร่อง มักจังสี่กันออกก็ออกปอกกัน
ครับ
ไก่หลด
แสดงว่าตัวที่ว่าสิวิ่ง8กับ8แม่นบ่ครับว่า
นี่แปด
ถ้าตามที่
มัก80 นี่อยู่นี่
เบิ้งนี่ ครับ
เอาตัวนี้
วิ่งตัวเดียววิ่งตัวเดียวนี่เป็นตัวใดพ่อ
แปดตีไหมล่ะได้ใจ
8เลยแม่นบ่
แปดล่างแต่ว่าสูตรนี้มันออกล่างตลอดดิ
ตัวนี้ล่างตลอดเนาะ
บนว่าท่านเห็นจากเทียนี่ไม่ได้เอาป้าประกบจุ่มเงินซื้อๆมันออกเป็นบน
ครับ ครับ อืม
สูตรล่างกับบ่โอ้สูตรบนบ่เห็นแล้ว
งวดนี้บ่ได้เฮ็ดสูตรบนไว้บ่
บ่ได้เห็นเลย ว่าท่านคำนวณ
โอ้เน้นล่างอย่างเดียวเลยนี่
ล่างมันออกแต่ล่างเนาะ
แสดงว่างวดที่มันเข้ามาก่อนหน้านี้ก็มีตาราง
เออบ่ว่าเป็นบนมันบ่ออกจากเทียแม่
มันบ่ครับ
สูตรเนี่ย
สูตรนี้มันบ่ออกบน
คือ9283กับ30นั่นสิ
ครับ
ว่าบนมันออกล่างเบิดเนาะ <laughs> มันออกแต่ล่างก็เลยบ่มั่นใจบน
เพราะฉะนั้น ก็เลย เน้นไปที่ล่างเลยกันว่า
เอาล่าง แต่ ผู้มากกัน ข่วงกันก็ได้เนาะ
ครับ
<laughs> บวกกัน แต่ว่ามันพามันมาแต่ล่างมันคือว่าหันเอา
ครับ
เรียกว่าสิออก0507ซั่นดอก
อืม
<laughs> มาอีหลีนะ ก็เลย โอ้มันแน่นอนตัวนี้สิดอก
ครับ วิ่งเด่นที่สุด8เนาะ
คือ วิ่งเปียดเด้อ รองหนึ่งนี่สิ
ครับ
ช่วงมันก็ให้ถืออยู่วิ่งวิ่งล่างหนึ่งรองเกียรติจังซี่มันก็มาเกียรติอยู่ ออก07ซ้ำ
วิ่งสองตัวไม่ต้องวิ่งบนเลยวิ่งล่างอย่างเดียว
วิ่งล่างอย่างเดียวแล้วมันมาสิเนาะ
ครับ
เบิ่งมันจะเข้าบ่ มันเคยผิดน่ะโดนๆจักผิดเท่านึงเนี่ยสูตรนี่จักผิดเท่านึง
ครับ
มามันก็เป็นหลักสิบเลยนี่
ก็ซื้อ ครับตัวสูตรแรกสูตรทั้งหน้านี่เอาคุณพ่อเขียนหน่อยนะสูตรหนึ่งสูตรสองอ่ะ เขียนแค่ข้างบนนะครับ
นี่หนึ่ง
ครับ
นี่สองเลยนะ
ครับเอาวงกลมกลมไว้
นี่หนึ่ง นี่
แล้วมักสีมาตามหลักสูตรหนึ่งสีมาหลักสิบ
มันธรรมดาเป็นหลักสิบ
ครับ
มาหลักสิบประมาณนี้
แมนแมน 07 0สูตรที่หนึ่งกับมาหลักสิบ
07 นี่ บ้านนี้มันสิมาจังสี่จังสี่แหละ นี่เท่านี้70ก็ออกได้แค่เก้าเห็นว่า83ไม่ผู้มากออก38ซ้ำเสียผู้เดียว38
มันเป็นไปได้สุอย่างนะ
เป็นไปได้
ครับ ออกตัวเก่าตัวบ่กลับก็ออก
พอมันมาได้คือเก่า ก็ต้องตามนั่นเนาะ
แม่นแม่น มันก็ต้องตามสูตรขึ้นมาน่ะ
อันนี้มันออกได้ใน 70 นี่
เออ
มันอยู่ในนี่เนาะ เลขสี่คู่ก็สิซื้อเพิ่นแล้วมันซื้อ
บ่หลายเนาะ เลขสี่คู่หนึ่งไง บ่หลาย
ล่างอย่างเดียว บ่หันก็ซื้อล่าง 07 ล่างอย่างเดียวเด้ บ่มีบวกเด้อ
ซื้อแต่ล่างบ่บนพร้อม
บ่มีบวกเด้อ ซื้อเลข
จัดเน้นๆ เลย
ก็พอได้ค่าประตูอยู่
<laughs>
ซื้อตัวได้ก็อั้น ซื้อตัวได้ก็จ่าย 30% ผมว่าเนี่ย
เออ
ถามหาติดศูนย์อั้นบ่ บ่อั้นมาซั่น
ก็พอดีเลย ตัวยึดเข้าสูตรเข้าพอดีมันบ่
มันก็เข้าสูตร มันก็มี 06 06 07 นี่แหละ ซื้อเท่านี้เด้ ล่างอย่างเดียวก็พอได้ค่าประตู <laughs> ซื้อเลขยาก อย่างนี้มันซื้อยาก
มันอั้นหลายเนาะ
มันอั้นหลาย ซึ่งเขาก็ขึ้นค่าเลข
ก็ดีแล้วล่ะ เขาเวลาเลขดังมาก เขาบ่ล็อกใส่เลขดัง
ถ้าอยู่บนล็อกนี้เนาะ
ครับ เอาสิบ่เปียกเงินหลาย
38 อีหยังดังๆ รับกินเด้อสนอก จ้างก็บ่ออกกันเนาะ
เออ
บ่ออกอีหลีเลย ที่ 32 3 แสง 23 หมู่นี่
เออ
โอ้ย เลขบ่มาเนาะ
32 ก็ดังหลายนี่คุณพ่อ
โอ้ย ดัง
งวด
คนก็ย่านเจ้ามือเนาะ
ครับ 32 กับ 38 นี่ โอ้โห ยังดังเลย
เด้อ ไปเจาะเบิ่งเลยนี่
ครับ
ตัวนี้ นี่งวดก่อน ให้ตัวนี้
น้อยน้อย ล่างอย่างเดียวด้วย ไม่ต้องบนนะครับ แต่ว่า เน้นๆ หรือว่าต้องกลับไว้นำบ่พ่อ
กลับไปก็ดี แต่ปกติเนี่ยมันบ่ได้กลับนี่คือจังซี่
ครับ
บ่ได้กลับดิ กลับไปก็ดี ห้ามพลิก
ห้ามมันพลิกเนาะ
เออ บ่แม่นอรหันต์จักคนเนาะ
แม่นอยู่หรอก
มันบ่แม่นอรหันต์ มันบ่สิคำนวณเลขปานนั้นได้
เออ
แต่ว่าตามส่วนมันก็มาจังซี่เนาะ
ครับผม
นี่หลักสิบ <laughs> นี่เป็นหน่วยจังซี่แม่
เออ เอาฟันเรียบร้อยครับ คุณพ่อก็ฟันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวกะจังได๋ก็ขอขอบคุณคุณพ่อนะครับ ที่แบ่งปันแนวทางดีๆ เนาะ ครับ ครับผม เดี๋ยวก็ให้เอฟซีเพิ่นลองพิจารณาเบิ่งเนาะ ครับ ขอบคุณครับคุณพ่อ ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณพ่อค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางดีๆ เด็ดๆ จากพ่อเซียนเงียบเนาะค่ะเนาะ ก็ที่ได้ฟังแนวทางของพ่อมาแล้วเนาะค่ะ ว่าพ่อเพิ่นให้โตใดแน่เนาะค่ะเนาะ เลขวิ่งเด่นสุดนะคะพี่น้อง ก็เด่นอยู่ที่ 8 เนาะค่ะ รองอยู่ที่ 1 เลขของคุณพ่อนี่สำหรับคนงบหน่อยนะคะเนาะ คนบ่มีงบนี่จะ เป็นที่เรื่องที่น่าติดตามมันเลยค่ะ เพราะว่าเลขของคุณพ่อบ่หลายโตเนาะค่ะพี่น้อง ก็มีแค่สี่ชุดเองค่ะพี่น้อง ก็มี 80 นะคะ ที่พ่อเพิ่นวงกลมเด็ดๆ ไว้ให้นะคะ 70 นะคะ 71 81 แค่นั้นค่ะ เลขสี่หางอีกนะคะ ก็ลองให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าเลขของพ่อเพิ่นเป็นที่น่าติดตามมากๆ เลยเนาะค่ะพี่น้อง ก็ลองเบิ่งค่ะ เอาไปพิจารณาเบิ่งนะคะ วิเคราะห์ดีๆ นะคะ ก่อนการลงทุนเนาะค่ะ เพราะว่าเลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้อง เป็นธรรมดา เป็นปกติเนาะค่ะเนาะ คนหมุนอยู่บางกอก คนบอกอยู่ภาคอีสานนะคะ แคปหน้าจอกันไว้ค่ะ ค่ะ สำหรับ FC พี่น้อง FC ท่านใดนะคะ หรือเข้ามารับชมรับฟังแล้ว มักชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตาม ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อค่ะเด้อ จะได้บ่พลาดข่าวสารข้อมูลตัวดีตัวเด็ด สำนักดีสำนักเด็ดตัวใดนะคะ จะได้บ่พลาดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ